เอาละเราจะมาเก็บลูกที่หนึ่งกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะฮะกำแพงมอดไหม้เพื่อนๆก็สามารถเดินทางมาที่นี่ได้เลยนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆจะเดินทางมาจากทางไหนก็แล้วแต่ช่างมันนะฮะ เราก็จะเดินทางมาที่นี่ เราก็มาตรงนี้นะฮะ เรียกมาตรงนี้เลย เรียกมาแล้วก็จะเจอหน้าผานะฮะหน้าผาตรงนี้ก็มีแง่งหินอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ จะมีแง่งหินที่เราสามารถจะลงได้ <laughs> พูดดีๆดีกว่าเจ็บคอ แล้วก็ลงไปเลยฮะ ลงมาตรงนี้เสร็จเราก็ตกมาฮะ แล้วเราก็เจ็บฮะ <laughs> ก็วิ่งมาตรงนี้เลยครับ เดินมาเรื่อยๆนะฮะ เราจะมาเจอซากปักปังนะฮะ ตรงนี้ผมไม่สามารถกดดูแผนที่ได้รับ เพราะว่าผมถูกเร่งเพ่งเล็งจากนโยบายต่างๆ <laughs> โอ้ยตายไปซะ ตรงนี้ จะมีศพอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าศพใคร เราก็ได้หมวกสำหรับนักเดินทางนะฮะ ชุดสุคนธชาญและถุงมือนะฮะ แล้วก็ตุงเตง แล้วก็ได้ขวดน้ำหอมนะครับ นี่คือจุดแรกนะฮะ นี่จุดนี้เลย ลงมาง่ายๆ เดี๋ยวเราจะไปเก็บจุดที่2กันนะฮะ เดี๋ยวเรามาใส่ชุดโชว์กันก่อนนะฮะ สุคนธชาญ นายชุดนี้จะทำให้ เรา น้ำหอมแรงขึ้นนะฮะ นี่เรียบร้อย ดูเป็นคนปรุงน้ำหอมบ้างไหม นี่ เราจะมาปรุงน้ำหอมกัน เราไปจุดที่2กันเลยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับ ซากปรักหักพังสุคนธจารนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าที่นี่มีอะไรที่มาปรุงแต่งน้ำหอมของเราได้หรือไม่ ตรงนี้เราจะต้องแอบเข้าไปนะ เพราะว่าโอ้มีพี่จอมทุบหัว เราก็ต้องโอ้แม่ย้อยอย่างโหด มึงทุบกูกูก็แฉดมึงแฉดมึงโอ้โหเป็นไงล่ะไอ้ จอมทุบนะ บ้าบอมาก ระวัง เสื้อคลุมจอมทุบผู้ต้องสาปถุงมือยาวจอมทุบนะแล้วก็ ชุดนะของเขานั่นเอง แล้วเขาซ่อนอะไรไว้ที่นี่ เราจะมาพิสูจน์กัน ที่นี่มันจะมีเพื่อนในคน แล้วเราก็ได้ขวดน้ำหอมนั่นเองนะฮะนี่คือขวดที่2นะครับ ที่เราต้องการนะฮะแล้วก็นี่คืออะไร หีบที่มันหวงแหนนักหนา โอ้โห คู่มือประดิษฐ์สุคนธชาญ เติมซะหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคู่มือประดิษฐ์สุคนธจาร นั่นมัน ใช้ประดิษฐ์ นี่ไงสุคนธจาร กลิ่นประกายไฟนะฮะแล้วก็กลิ่นความห้าวหาญนั่นเองนะครับนี่ก็เป็น craft book อันที่1ของเราเดี๋ยวเราไปตามหา craft book น้ำหอมอันต่อไปนะฮะ แล้วก็ขวดน้ำหอมนะครับนี่นะอย่าลืมนะฮะ โอ้ไอพวกนี้หอมกันแล้วนี่ก็มีอีกหนึ่งขวดนะฮะอยู่บริเวณนี้นะครับนี่ มาเก็บได้ง่ายๆนะฮะอยู่ตรงเงือบตรงนี้นี่เองแล้วก็เจ้าพวกมิรันดาพวกนี้นะฮะผมบอกเลยว่ามัน drop ของดีมากเหมาะสำหรับใช้ทำน้ำหอมนะฮะ มาฆ่ามันดูนะฮะ ชูช่อ ลมไม่จาง ก็เรียบร้อยนะ ดอกมิรันดาไหมเราต้องการมิรันดานะฮะอันนี้ดอกไม้พิษนะครับแล้วก็ ข้างในก็มีของนะฮะมันก็คือตัวอ่อนผีเสื้อนั่นเองซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรแล้วที่นี่ก็มีขวดน้ำหอม2ขวดนะครับแล้วก็ลงไปด้านล่างนะฮะ ตรงนี้นะครับนี่ ข้างในนี้ก็จะมีหีบอีกหนึ่งใบเก็บขึ้นมานะฮะ เครื่องรางสุคนธาจารย์นะฮะเครื่องรางนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นเครื่องรางที่บัฟน้ำหอมนะเพิ่มความรุนแรงของไอเทมน้ำหอมนะ สุคนธาจารย์มีส่วนดอกไม้ที่รู้จักกันเองในหมู่ของเขาทำเล่นลับและสุดแสนที่ซับสูง ดอกไม้นานาพันธุ์ผลิบานเพื่อส่งกลิ่นหอมนะนี่ ใส่ซะเลยฮะเดี๋ยวผมจะเป็นตุ๊ดแล้วนะฮะดูสิฮะเตรียมตัวนะฮะเป็นกระเทยควายนะฮะ <laughs> เพื่อนๆก็มาเก็บด้วยนะฮะที่นี่2ขวดนะฮะเราก็ชุดนะฮะช่วยเพิ่มความรุนแรงนะฮะเราก็เครื่องรางของน้ำหอมนะครับ หอมนะฮะจุดถัดมานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะฮะนี่ สามแยกถนนอัลทัส ตรงบริเวณนี้นะครับ มันจะมีพี่คนนี้อยู่ฮะกำลังกินหมูกระทะอย่างเถิดเทิง และเพื่อนของเขาก็กำลังเดินย่อย หรือไม่ก็หาห้องน้ำขี้นะฮะ เราก็จะค่อยๆย่องลงไปเพราะว่าพี่คนนี้เขาไม่ธรรมดานะครับ เราจะต้อง ค่อยๆไปขโมยหมูกระทะ นี่ก็เป็นคงเป็นน้ำจิ้มปลาร้าของเขานะครับ เรียบร้อยฮะขวดน้ำหอมออกยังไงวะทีนี้หลบได้อยู่นะฮะตรงนี้เราก็สามารถเก็บได้เนียนๆเลยนะครับ จากแก๊งหมูกระทะ บริเวณสามแยกถนนอัลตัสนั่นเอง จุดถัดมาที่ใกล้ๆกับสามแยกอัลตัสนะครับแนะนำให้เดินมาด้านข้างนี้นะฮะก็จะเจอหมีอื้อเลยแต่หลบได้นะครับบริเวณนี้นะจะมีถ้ำอยู่นะครับใน ตรงนี้ด้านนี้จะเห็นว่ามี ม้าทองผ่องอำไพ แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับจะเห็นว่ามีดอกไม้บิมเบิ่มบะเบิ่มบิมเบมนะฮะ แล้วมันขวางทางเข้าถ้ำอยู่ เราก็จะรีบเดินไป ข้ามไปเข้าไปเลยฮะ ข้างในนี้จะมีถ้ำอยู่ถ้ำเร้นรับสุคนธาจารย์นะครับ นี่ฮะคือถ้ำเนี่ยถ้ำลึกลับสุคนธจารเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บน้ำหอมกันเลยนะฮะจะมีดอกไม้อื้อซ่าอยู่ จับมาเลยฮะเป็นไงบ้าง เรียบร้อยสำหรับดอกไม้อื้อซ่า แต่ไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของเรา เราจะต้องลงไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเจอดอกไม้อีก แวบ มีใครบ้างไหม พี่คนนี้ นายหนีไม่พ้นหรอกโอ้โหเพียบเลย โอ้ตายแล้วตายแล้วติดพิษ ตรงนี้ก็จะมีหีบอยู่นะครับเปิดหีบซะเลย เชิบ ได้เศษหายอีกแล้ว เจอตรงนี้ซะเลย เราก็ได้ขวดน้ำหอมแล้วนะครับนี่ มานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่กำแพงปราสาทเงาตะวันนะฮะการมาที่นี่นะครับ นี่เราต้องเดินมาตามทางนี้ฮะเรื่อยๆเลย นี่คือท่านยกอัลทัสเด็กทัสนั่นเองนะฮะเค้กทัส ก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับที่นี่มีความสำคัญยังไงเหรอมี quest แป๊ดนะฮะที่นี่แล้วก็มีดาบนะครับ แจ่มๆโอ้รู้สึกว่าผมจะถูกเพ่งเล็งโดยหนอนคนนั้นโอ้โหเอาละเราจะไปกันเลยลงที่นี่เลยฮะจากจุดพอด แนะนำว่า เอาเพิงปลอบประโลมเอ๋ยมาด้วยนะครับเพื่อแก้พิษนะเพราะว่าที่นี่มีบึงพิษนะครับ เราจะวิ่งไปเลย แล้วก็ใส่หน้ากากกันพิษนะฮะเพื่อลดอัตราการเพิ่มของพิษนะครับวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะฮะ บริเวณบึงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ขึ้นมาบนนี้เลย ว่าไงจ๊ะน้องไอติมไผ่ทองผองไผ่ กรึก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  ด้านบนนี้ก็จะมีศพผมอยู่อีกหนึ่งศพ <laughs> และบริเวณนั้นเองฮะจะมีศพห้อยอยู่เห็นไหมครับเราจะต้องไปตรงนู้นนะฮะ ถามหน่อยว่าไปอย่างไร เดินไปบนนี้ได้ไหม เราจะได้ปลอดภัย โอ้ยแม่งมีผีมาไปละผี โอ้โห ผีเยอะแยะ โอ้โหรู้สึกว่าเราจะขึ้นไปไม่ได้นะฮะ เราจะต้องหาทางไปให้จงได้ บนตึกแห่งนั้น เราจะไปอย่างไร เอาละเราจะลงไปตรงนี้แล้วกัน นี่คือจุดที่เราจะต้องขึ้นไป โอ้ยอย่าปวดขี้มันดงขี้จะชัดแม่งรู้สึกว่า <laughs> ตัวเราเป็นพิษ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราต้องจัดการกับขี้ก่อนนะ ซ้ำโอ้โหขี้ไม่ยอมลดเลย แม่เจ้าโว้ย ซ้ำโอ้โหพิษมันยาวนานมากที่นี่ ป่าอะไรจะน้องพี่ก็มีปลาขี้แป๊ดนี่แน่ ทำเป็นโลกกันเหรอนี่แน่เป็นไงเรา200นุ้ยนี่แน่แรงนะ แรงนะน้องมีเลือดมีเลือดสถานะเลือดด้วยนะ อย่าทำเป็นกิน อ้าวกูโดนแล้วโอ้โห แม่ย้อยมันมีน้ำเยอะเว้ยนี่แน่ นี่แน่ ยังไงน้อง ชั่วโอ้โห แม่ชะมอย แล้วเราก็มาถึงจุดตรงนี้จนได้นะขอเคลียร์นิดหนึ่งใครแอบอยู่จะได้ตายซะ นี่คือจุดที่เรามานะฮะ ฟึบนี่ เก็บซะมันก็คือขวดน้ำหอมนั่นเองนะครับ มากันได้ไม่ยากนะ จุดบริเวณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บจุดต่อไปกันนะครับมานะครับ ที่อัลตัสมีเยอะมากเลยลินเดลเนี่ยปากทางเข้าสิ ตรงนี้นะจะมีพ่อค้าอยู่นะครับนี่ เราก็สามารถเดินทางมาได้นะฮะจากถ้ำบริเวณนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาบริเวณนี้เลย คุยกับเขาเขามีน้ำหอมขาย นี่ราคา 2,000 นะฮะแพงๆเพื่อนๆก็สามารถมาซื้อก็ได้นะครับในจุดนี้ฟรีนะฮะแล้วก็อันนี้ซื้อได้ไม่จำกัด <laughs> สำหรับคนเลว <laughs> หลังจากที่เราเข้าปราสาทเพลิงนะฮะให้มาคุยกับทานิกนะครับแล้วก็คุยไปแล้วก็ยอมรับไปเรื่อยๆนะฮะเขาก็ให้กุญแจห้องรับรองมานะฮะ คราวนี้เราก็ไปไขครับ ไขห้องนะ ห้องใดที่ไขได้ก็ไขเข้าไป ห้องนี้ห้องอะไร มีไหม มีศพอยู่นะครับแล้วก็เก็บศพ เราก็ได้น้ำหอมนะฮะ เรียบร้อยมาอีก1ขวดตอนนี้เรามีทั้งหมดนะครับ9 ขวดแล้วนะครับ มาเก็บกันได้นะฮะเอาละตอนนี้เราอยู่ที่เมืองหลวงนะฮะเรียกว่าน่าจะเป็น จุดที่ไกลที่สุดแล้วมั้งของน้ำหอมนะแต่ก็มาไม่ยากนะครับเพราะเพื่อนๆก็สามารถข้ามมาทองบริเวณนี้ได้ <laughs> ไม่ธรรมดาจนมาถึงจุดพรตรงบริเวณนี้นะครับนี่ จุดพรบริเวณนี้เราก็เดินมาทางนี้เลยฮะ ใช่หรือไม่ ไม่ใช่เราต้องเดินมาทางนี้นะครับ เดินมาทางนี้ ลงไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะเจอกับแก๊งเนี่ยฮะเป่าปี่นะครับ วิ่งไปเลย จุดตุ๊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 ดวิ่งไปเรื่อยนะฮะ แก๊งพวกนี้ก็จะจ้องจะตีเราโอ้โห พวกเขาใช้อาวุธเป็นดนตรีเป่าปี่ฮี่ฮอยฮี่ฮอย เดี๋ยวเราจะกระโดดลงไปด้านข้างนี้นะครับฮี่ฮอย แล้วก็ฮี่ฮอยแล้วเราก็ นี่นิดหน่อยฮะฟูแฟ่ฆ่าพวกเขาหน่อยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเล็งเติมเลือดหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้มีอิม อยู่นะครับเราจะลงไปแล้วก็จุดที่เราจะไปนั่นคือนี่นะฮะหอบริเวณนี้ชั้น2นะครับเราจะเข้าไปตรงประตูตรงนั้นนะฮะ ดูอิมตรงนี้นะครับตัวแสบ เราก็จะลงไปเหยียบมันแปด หรือว่าเพื่อนๆก็ไม่ต้องข้ามก็ได้นะฮะสามารถวิ่งมาแล้วก็โดดนี่เลยฮะฟิวแวดนะฮะแล้วก็กดนี้ด้วยนะครับเพื่อเอาไว้เป็นทางใช้นะฮะตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจกับมัน ก็มีพี่คนนี้ที่ดูน่ากลัว เราก็ต้องจัดการพี่คนนี้นะครับ ด้วยการชูช่อด้านนอก ชูช่อ ไม่ตายด้วย โอ้โหนี่ฮะไม่ตาย โอ้โหแม่งมีสายฟ้าด้วย ปล่อยพิษด้วย รู้งี้น่าจะรอให้มันเดินมาใกล้ๆอย่างนี้นะฮะ ชูช่อเรียบร้อยนะครับ เคลียร์เสร็จตรงนี้ก็จะมีของให้เก็บด้วยนะฮะ ก็เป็นซากศพ เราก็ได้ เสื่อมนะฮะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะฮะ <laughs> สีชมพูใช่ไข่ชมพู ขึ้นมาชั้น2นะครับเราจะเจอหีบนะฮะ เปิดสิ เปิดยากเนาะ แล้วเราก็ได้น้ำหอมนะฮะอีก1ขวดนะครับนี่ เพื่อนๆก็มาเก็บกันได้ง่ายๆเลยนะฮะ ไม่ยากนะฮะบริเวณนี้มันคือชั้น2แต่ถ้าจะเดินไปทางนู้นอิ่มอื้อเลยฮะ ข้างบนนี้ก็มีให้เก็บอีกฮะเป็น ปรสิตนะครับนี่เอาไว้แก้ quest นะฮะของอาจุมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บโอคาโนไมโนกันนี่เราอยู่ที่นครหลวงนะฮะรินเดลเดี๋ยวเราจะไปเก็บอีกขวดหนึ่งนะครับซึ่งอยู่บริเวณนี้นะฮะเอาละเดินทางกันเลยนะครับ ตรงนี้ไปทางไหนเนี่ยไม่ใช่มาทางนี้นะ ชอบงงหลงหลงลืมลืมกรินเดล มาทางนี้นะครับเราก็จะเจอแก๊งเป่าปีเหมือนเดิม เอามีแก๊ง พวกนายเนี่ยเป่ากันทั้งวันเลยจนถุงลมโป่งพองไปหมดละ นี่หลบมาทางนี้นะ มาเรื่อยๆหลบมา มาทางนี้ เตรียมกระโดดนะกระโดดลงไป กระโดดมาตรงนี้นะแล้วกระโดดลงไป แล้วกระโดดตรงนี้นะ โอ้ยอีฮอนจิกโดดลงไปนะ แล้วเราก็สามารถลงบริเวณนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะไปทางนี้เลยกระโดดลงไประวังอิมนะที่แม่งตามมา เราก็เดินตรงมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องลัดพี่คนนี้นะฮะพี่สุดโโหดของเรา เอ้ยน่ากลัว พี่คนนี้ ทหารบักเฮ้ยโอ้โหดูสิเขาช่างโหดร้าย เก็บตังค์นะเบอร์9แล้วก็เอาไปอัพซะ เราจะปงไปเรื่อยๆนะฮะ เก็บไม่ยากสำหรับสายนี้ กรึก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  เปิดประตู ดูสาว เราก็จะเดินไปทางด้านนี้นะครับ นี่เป้าหมายของเราคืออยู่เราก็เลียบตรงนี้ไปนะฮะ ไม่รู้จะเจอสัตว์ประหลาดอะไรบ้าง นี่เห็นไหมฮะอยู่ทางโน้น พี่คนนั้น เราก็แอบกันหน่อย อย่างน้อยก็ เขารู้แล้วว่าเรามาเราก็ตุยเย่เขาเลยตุ้ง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 เรียบร้อยฮะตุยเย่เก็บแม่งเลยน่าจะเป็นเขี้ยว อ๋อเป็นเลือดนะฮะสงสัยกินซกเล็กกันอยู่ สับกันใหญ่เลยพัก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  อ้าวเจอน้องหมานะฮะน่ารัก เราก็ขึ้นมาบริเวณนี้นะฮะเพื่อไม่ให้น้องหมารู้ตัว โอ้ช่างน่ากลัว น้องหมาตัวนี้เราก็จัดการนะฮะอันตราย ชัก ชัก บริเวณนี้ก็จะมีผู้คุ้มกันอยู่ด้วยนะที่เขาบอกไว้ เอ้ยนั่นไงผู้คุ้มกันกูว่าแล้วนี่สยดสยองกว่าเดิมอีก หลบมันตรงนี้นะฮะใช้ต้นไม้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ตุยเย่มันนะ ตุยเย่ มันหมาไม่รู้เรื่องเลยหมาแบบไม่รักเจ้าของเลยโอ้หมาแม่งถึกด้วยหมา หมาแม่งโคตรโหดเลยฮะ เราก็เก็บนะฮะศพตรงนี้เราก็จะได้น้ำหอมนะนี่ก็คือ ขวดที่เท่าไหร่ ดูกันนะจ๊ะ ดูไปที่คีย์นะครับนี่เราได้ครบแล้วนะน้ำหอม10 ขวดนะครับสุดยอดเลยนะต่อไปจะเป็น cookbook ของเรานะ cookbook